สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับเอ่อพฤติกรรม เจ็ด อย่าง ที่บางทีก็เหมือนเป็นอาวุธนะคะ ที่คนบางกลุ่มใช้ทำร้ายจิตใจกัน ซึ่งมันสะท้อนวิธีคิดที่ไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่ ลองมาดูกันค่ะว่าทำไมคนถึงแสดงออกอย่างนั้น
ครับ ข้อมูลชุดนี้เนี่ยเขาวิเคราะห์รูปแบบปฏิสัมพันธ์เชิงลบไว้ได้น่าสนใจมากครับ เป้าหมายเราก็คือมาทำความเข้าใจพฤติกรรมทั้ง เจ็ด อย่างนี้กัน รวมถึงเหตุผลเบื้องหลัง แล้วก็เอ่อจิตวิทยาที่เกี่ยวข้องตามที่เขาวิเคราะห์ไว้นะครับ ซึ่งบางอันนี่อืมก็น่าแปลกใจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อย่างการพูดเหน็บแนมหรือขุดเรื่องเก่าๆนี้เหมือนจะเห็นกันบ่อยนะคะ อะไรเป็นแรงผลักดันกันแน่คะ เริ่มจากกลุ่มแรกเลยไหมคะ
ได้เลยครับ กลุ่มแรกคือคำพูดเหน็บแนม คือการวิเคราะห์เนี่ยเขาชี้ว่ามันเชื่อมโยงกับการไม่กล้าพูดความจริง หรือไม่กล้าบอกความต้องการตัวเองตรงๆอะครับ ก็เลยต้องใช้คำพูดกระทบกระเทียบไปแทน อันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้สิ่งที่เรียกว่าอารมณ์ด้านลบ อย่างความกลัว มันนำการกระทำแทนที่จะใช้เหตุผลคุยกันดีๆ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนเลี่ยงการเผชิญหน้าตรงๆสินะคะ แล้วการประชดล่ะคะ อันนี้ต่างกันไหม
คล้ายกันครับ ตรงที่เลี่ยงการเผชิญหน้าเหมือนกัน แต่การประชดเนี่ยมันเกิดจากการไม่กล้าเผชิญหน้ากับความรู้สึกตัวเองมากกว่า คือแนวคิดเนี้ยเขาเปรียบเทียบว่า คนที่เอ่อมีวุฒิภาวะหน่อย จะสื่อสารชัดเจน แต่คนกลุ่มนี้กลับใช้ความเงียบ หรือคำพูดที่มันบิดเบี้ยวเป็นเครื่องมือทำร้ายทางอ้อม มันสะท้อนความขัดแย้งในใจเขาเองอะครับ ชัดเจนเลย
ฟังดูเหมือนเป็นการปกป้องตัวเองที่บิดเบี้ยวไปหน่อยนะคะ แล้วพวกที่ชอบขุดเรื่องเก่ามาพูดล่ะคะ อันนี้เจอบ่อยเลย เวลาทะเลาะกัน
อ๋อครับ ประเด็นนี้น่าสนใจ พฤติกรรมเนี่ยมักจะเกิดขึ้นตอนที่คนคนนั้นรู้สึกว่ากำลังจนมุมในปัจจุบัน คือสู้ด้วยเหตุผลในเรื่องที่คุยกันอยู่ไม่ได้ ก็เลยพยายามลากคู่สนทนากลับไปเรื่องเก่าๆในอดีต ที่ตัวเองอาจจะรู้สึกว่าดูดีกว่า หรือใช้เป็นข้ออ้างเบี่ยงประเด็นไปเลย มันเป็นการหนีจากปัจจุบันอย่างหนึ่งครับ
อืม จากเรื่องอดีตมาสู่ปัจจุบันบ้าง มีพฤติกรรมกลุ่มไหนอีกคะที่การวิเคราะห์นี้พูดถึง
ครับ กลุ่มถัดมาคือ การลากคนอื่นมาล้อเลียน สิ่งที่น่าสนใจคือ การวิเคราะห์เขาชี้ว่า อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่กลไกป้องกันตัวธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นการพยายามยืมสถานะทางสังคมชั่วคราว โดยการกดคนอื่นลง เพื่อกลบเกลื่อนความไม่มั่นใจของตัวเอง เหมือนสร้างเสียงหัวเราะบนจุดอ่อนคนอื่นนะครับ
โอ้ เหมือนหาพวก หรือพยายามทำให้ตัวเองดูสูงขึ้นทางอ้อม ซึ่งอันนี้ก็เชื่อมโยงกับข้อต่อไปการขุดจุดอ่อนด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เชื่อมกันเลย คือแทนที่จะยอมรับจุดแข็งหรือข้อดีของอีกฝ่ายได้ กลับพยายามไปหาจุดด้อยเขามาพูดซ้ำๆทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแย่ รู้สึกด้อยค่าลงไป เพื่อให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่า เพราะจริง ๆ แล้วอาจจะสู้เขาไม่ได้ หรือยอมรับความสามารถคนอื่นได้แบบสร้างสรรค์
แล้วการเสแสร้งหวังดีล่ะคะ อันนี้ดูซับซ้อนจังเลยค่ะ
ใช่ครับ ซับซ้อนทีเดียว คือภายนอกเนี่ยดูเหมือนห่วงใย ให้คำแนะนำดีเลย แต่เนื้อในมันแฝงการดูถูก หรือมีเจตนาทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดีซ่อนอยู่ การวิเคราะห์เขาระบุว่าคนแบบนี้ไม่ใช่แค่ขาดวุฒิภาวะทางความคิดนะ แต่มันยังสะท้อนถึงจิตใจที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยครับ
ค่ะ มาถึงข้อสุดท้าย การเมินเฉยแบบตั้งใจ อันนี้ออกแนวสงครามเย็นนิด ๆ เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ การเมินเฉยโดยเจตนาเนี่ยมันมาจากความกลัวลึกๆข้างใน กลัวว่าการยอมรับความสำเร็จหรือความสามารถของคนอื่น มันจะเท่ากับลดคุณค่าตัวเองลง การวิเคราะห์เขามองว่านี่สะท้อนใจที่มันคับแคบ ไม่สามารถยินดีหรือยอมรับได้เวลาเห็นคนอื่นดีกว่า หรือเก่งกว่าในบางเรื่อง
พอฟังทั้งหมดแล้วทำให้เห็นภาพรวมเลยนะคะว่า พฤติกรรมเหล่านี้มันมีรากฐานมาจากอะไรกันแน่
ครับ แก่นสำคัญที่การวิเคราะห์นี้พยายามจะสื่อก็คือ พฤติกรรมเหล่านี้เป็นการใช้อารมณ์ด้านลบ หรืออารมณ์ต่ำอย่างที่ว่าไป เช่น ความกลัว ความอิจฉา ความไม่มั่นคง มาเป็นเครื่องมือทำร้ายคนอื่น แทนที่จะใช้เหตุผล แล้วก็วุฒิภาวะในการสื่อสารหรือแก้ปัญหา เหมือนคนที่มองโลกแบบสร้างสรรค์เขาทำกัน การกระทำเหล่านี้ส่วนใหญ่มันเป็นการพยายามกลบปมด้อยหรือความรู้สึกไม่มั่นคงในใจตัวเอง มากกว่าจะเป็นการแสดงความเข้มแข็งจริง ๆ ครับ
ชัดเจนมากค่ะ สรุปคือพฤติกรรมทั้ง เจ็ด อย่าง ทั้งเหน็บแนม ประชด ขุดเรื่องเก่า ล้อเลียน ขุดจุดอ่อน แสเซินหวังดี แล้วก็เมินเฉยเนี่ย ล้วนเป็นรูปแบบการตอบสนองที่การวิเคราะห์นี้มองว่ามาจากความอ่อนแอข้างในมากกว่าความเข้มแข็งจริง ๆ
ถูกต้องครับ ข้อคิดสำคัญเลยคือ การกระทำเหล่านี้มันบ่งบอกถึงความไม่มั่นคง ความกลัว หรือการไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาจริง ๆ ไม่ใช่สัญญาณของความฉลาดหรือความเข้มแข็งทางจิตใจเลย มันคือความแตกต่างชัดๆ ระหว่างการใช้เหตุผลเพื่อสร้างสรรค์ กับการใช้อารมณ์ในทางทำลายล้าง
เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้อยากชวนให้ลองคิดตามดูนะคะ ถึงแม้จะไม่มีคำตอบสำเร็จรูปในข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ คือการที่เราเริ่มตระหนักรู้ถึงรูปแบบพฤติกรรมเหล่านี้ ไม่ว่าจะในคนอื่น หรือแม้กระทั่งในตัวเราเอง มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองหรือรับมือกับการปฏิสัมพันธ์ แล้วก็ความขัดแย้งในชีวิตประจำวันไปได้อย่างไรบ้าง ลองนำไปครุ่นคิดกันดูนะคะ